มือทั้งเมือง ไอ้นี่มันมืดจริงนะเนี่ย
ครับแต่ว่าจะดับอีกแล้วไหมพี่
นาน
สาเหตุไม่เจอครับดับเป็นบริเวณกว้างครับน่าจะมีเหตุอะไรสักอย่าง
ไฟดับปุ๊บ 3G ขึ้นปั๊บเลยอ่ะดีแท็กอ่ะ
จริง
ไม่เห็นมีเลย
ตีขึ้น
ไม่เปิดหนักเขียนแน่น
ครับเทียนก็ระวังฟืนระวังไฟด้วยนะครับ
ทำไมถึงดับก็มันไม่
เรื่องป้องกันไฟฟ้ากันด้านหน่วยต่อที่ไฟฟ้ามานะครับ
สายส่งของ115บางสะพาน มันเกิดขาดหรือชำรุดเนี่ย แต่ตอนนี้ทางฝ่ายผลิต คือจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับภูมิภาคเราซื้อไฟเข้ามาแต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่า ฝ่ายผลิตมันมีปัญหาด้านระบบสายส่งและตอนนี้เขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วแล้วก็ จ่ายเข้ามาทีละ feeder เพราะเราจ่ายทีเดียวมันไม่ได้ไงมันก็ต้องจ่ายมาทีละ feeder ตอนนี้ในเมืองมันติดหมดแล้วทุกจังหวัดติดหมดแล้ว เพราะมันเป็น14จังหวัดภาคใต้เลยตั้งแต่บางสะพานลงมาถึงยะลา ดับหมดแต่ตอนนี้จ่ายเข้า สู่ปกติแล้ว